ครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็เป็นงานชุดเทอร์โบนะครับอันนี้ก็เตรียมตัวแพ็คจะออกไปติดตั้งต่างจังหวัดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ทั้งหมดวันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมมา 25 ชุดนะครับโอ้โห ทำกันตาเหลือก เลยนะครับผม ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่อุดหนุนกันเข้ามานะครับผม ที่ชอบในผลงานช่างบิ๊กนะครับผมอู่เล็กๆเด็กทำนะครับผม ถึงผมจะอายุหนึ่งน้อยครับ แต่เราอย่าดูที่อายุดีกว่าเรามาดูกันที่ผลงานดีกว่านะครับผม ถึงอายุน้อยแต่อาจารย์ผมก็อายุเยอะแล้วนะ <laughs> น้อยแต่อายุไงแต่อาจารย์ผมอายุเยอะแล้วนะ อาจารย์บอกว่าโอ้ยทำไม่ไหวแล้ว ทำไปเถอะ ให้คนรุ่นใหม่ๆทำไปเถอะ โอเคครับผม คนเราอายุไม่สำคัญนะครับผม มันวัดกันที่ฝีมือนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับผมบางคนก็ ชอบของคนนู้นชอบของคนนี้แต่สำหรับใครที่จะสั่งเทอร์โบผมไม่ได้อยากให้ลูกค้าว่า ต้องมา ซื้อของผมนะ ผมอยากให้ลูกค้าไปดูหลายๆค่ายก่อนไม่ใช่มีแต่ค่ายช่างบิ๊กนะที่ทำอยากให้ลูกค้าไปดูหลายๆค่ายครับว่าเขาเป็นยังไงลองไปดูนี่ว่าคุณชอบของค่ายนั้นไหมชอบเสียงไหมหรือชอบผลงาน หรือชอบแบบ แนวไหนครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อไปเราจะไม่มีปัญหากันนะครับผม ซื้อไปแล้วจะได้ว่าโอ้ยผมใส่ของช่างบิ๊ก แล้วเรารู้สึกดีไง มีสติกเกอร์ เท่ๆแถมด้วยก็เป็นสติกเกอร์ของร้านเรานะครับผมนี่ 3M นะครับผมสะท้อนแสงอย่างดีเลย ครับผม สติกเกอร์เท่ๆให้ลูกค้า ก็ หลังจากที่เราเปิดร้านมานะครับเราก็เพิ่งส่งงานให้ลูกค้าไปติดตั้งเอง 45 ชุดแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น 25 เดือนนี้ก็จะน่าจะได้ประมาณ 60-70 ชุดนะครับ เต็มที่ 1 เดือนเราส่งได้แค่ 80 ชุดนะครับเต็มที่แล้ว ก็ลูกน้องเมาบ้างอะไรบ้างนะครับผมทำกันไป งานพวกนี้เราจะไปนั่งเชื่อมตลอด 24 ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม เหนื่อยนะครับผม เห็นไหมเราถึงว่า เดือนหนึ่งเราจะออกไปติดตั้งให้ลูกค้าบ้างก็ไปพักผ่อนในตัวนะครับผมสำหรับ การติดตั้งก็จะมีค่าบริการครับผม 2,000 3,000 บ้างนะครับผมใครชอบก็ ให้ช่างไปติดให้ได้ถ้าใครไม่ชอบชอบแนวแบบว่าติดเองช่างก็จะมี ตัวอย่างให้ดูนะครับผมทักมาในเฟซในไลน์จะส่งให้ไม่ค่อยถ่ายเอกสารนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม ชอบของค่ายไหนก็ ใช้บริการค่ายนั้นครับผมจะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ นี่ครับก็ เก็บของขึ้นรถครับผมคิวแรกครับวันนี้ก็จะไปทางอุบลก่อน วันแรกก็จะไปอุบลก่อน ครับ โซนนี้ ไปภาคเหนือแล้วก็ไปโซน หนองคายมีมุกดาหาร ก็มีหลายจังหวัดนะครับผม แต่รอบที่จะไปรอบสุดท้ายก็ไปเยอะหน่อยก็ไม่ได้แบบว่าไปกลับครับก็ไปรอบเดียวเสร็จก็กลับมาเลย ครับก็ถือว่าพักผ่อนไปในตัวนะครับผม ยังไงก็ ไม่ต้อง ชอบในของผมก็ได้ขอแค่ให้พูดถึงผมบ่อยๆ <laughs> ก็พอมันจะได้ติดปากติดปากไง ก็ทำงานมา แต่เปิดงานมาทำงานมาประมาณ20กว่าวันได้นะ20กว่าวัน ร่างกายก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับผม20กว่าวันเดือนหนึ่งเนี่ย ส่งเต็มที่80ชุดนี่โอ้โห สุดยอดเลยครับ ก็ไหนจะเป็นงานท่อไอเสีย งานนู่นงานนี่มันทำไม่ทันนะครับลูกค้าเราจะทำทีละอย่างก่อน ก็สำหรับชุดเทอร์โบบางทีก็อาจจะคิวนานบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบในช่างบิ๊ก ครับ บางจังหวะ ถูกได้เร็วมันก็ได้เร็วครับ บางทีจองคิวก็อาจจะ1สัปดาห์2สัปดาห์ก็ประมาณนั้นแล้วแต่ช่วงหน้างานในช่วงนั้นนะครับ ครับ ก็ ค่อนข้างดึกแล้ววันนี้ก็เตรียมของนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง ครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่ชอบก็อย่าว่ากันครับผม ก็เป็นแนวสไตล์ของช่างบิ๊กนะครับผม ก็บอกแล้วว่าเราจะ ไม่ทำให้มันดีเกินไปเราต้องทำให้มันแย่บ้างคนจะได้พูดถึงเรา นะครับ ดีเกินไปมันก็เดินสูง ถ้าแย่บ้างมันก็เดินต่ำแล้วก็ ดีบ้างแย่บ้างตามธรรมดาครับผมมันเป็นสไตล์อยู่แล้วคนจะได้พูดถึง โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับผมขอบคุณครับ